มาดูมหาวิทยาลัยที่ดังด้านคณิตศาสตร์ในประเทศจีนนะคะ พี่อยากจะบอกก่อนว่าคณิตศาสตร์ของประเทศจีนนี่คือแบบยากมากๆเลยนะคะ ถ้าเราจะไปเรียน top ห้า ด้านคณิตศาสตร์เนี่ย เราต้องมั่นใจจริงๆนะคะ ว่าเราชอบคณิตจริงๆค่ะ มหาลัยที่หนึ่งนะคะก็คือเป่ยจิงต้าเฉวยนะคะ หรือว่า Peking University นะคะ มหาลัยนี้ตั้งอยู่ในเมืองปักกิ่ง ค่าเทอมอยู่ที่ สามหมื่น หยวนต่อปีนะคะ ต้องมีคะแนน เอช เอส เค หก หนึ่งร้อยแปดสิบ คะแนนขึ้นไป จะมีการสอบเข้านะคะ คณิต อังกฤษ ภาษาจีนนะคะ แล้วก็มหาลัยที่สองนะคะ ก็คือฟูตันตาเฉวยนะคะ หรือว่าฟูตัน University ตั้งอยู่ในเมืองเซี่ยงไฮ้นะคะ ค่าเทอมอยู่ที่ สองหมื่นหกพัน หยวนต่อปีค่ะ คะแนนที่ต้องใช้นะคะ ก็คือ เอช เอส เค ห้า สองร้อยสี่สิบ หรือว่า เอช เอส เค หก หนึ่งร้อยแปดสิบ ต้องมีการสอบ ภาษาจีน อังกฤษ คณิต วิทยาศาสตร์นะคะ วิทยาศาสตร์ก็จะมีพวกฟิสิกส์ เคมี ชีวะค่ะ ถ้าไม่อยากสอบเข้านะคะ ก็ต้องมีคะแนน เอ ซี ที เอ เอ ที ไอ บี A Level อย่างใดอย่างหนึ่งมายื่นนะคะ มหาลัยที่สามนะคะ ก็คือชิงหวาตาเฉวยค่ะ ชิงหวา University นะคะ ตั้งอยู่ในเมืองปักกิ่ง ค่าเทอมอยู่ที่ สามหมื่น หยวนต่อปีนะคะ คะแนนที่ต้องใช้ก็คือคะแนน เอช เอส เค ห้า แล้วก็จะต้องมีคะแนนพวก เอ ซี ที เอ ซี ที ต่างๆด้วยนะคะ สี่ ห้า นะคะ คือ Shantou University นะคะ หรือว่า Sun Yat-sen University สองมหาลัยนี้นะคะ ตอนนี้พี่ดูแล้วมันยังไม่เปิดรับนะคะ ไม่แน่ใจว่าปีหน้านี้จะเปิดรับไหมนะคะ ถ้าสมมติว่าจะเปิดก็เดี๋ยวจะมาอัปเดตอีกทีหนึ่งนะคะ ถ้ามีคำถามอะไรก็สามารถคอมเมนต์มาถามข้างล่างได้ อย่าลืมกดไลค์ แชร์ follow แล้วเจอกันในวิดีโอหน้าค่ะ บ๊ายบาย